โอ้อะไรดิ อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องโสจอน้ำซิ่งครับ อันนี้ลองอาร์ตเรียบร้อยเลย โอ้ติดไข่เลยดู ข้างล่างอ่ะ โอ้ อ๋อ ติดไข่เลย <laughs> คุณลงไปทำไมครับนี่นึกว่าฝาท้ายระเบิดฝาท้ายจะจะหลุดนะนี่ นี่ ฝาท้ายจะระเบิดแล้วนี่ทรายหก โอ้ยเกิดวอดจอโซ่ยเต้โอ้ ทางเขาพามาไม่มา โอ้มันลื่นนี่ดินเหนียวครับ บริเวณที่เขาสูบน้ำสูบน้ำใส่นานะ พอมันเจอดินลื่นก็ไม่รอด มาไหม ว่า พี่โคมาแล้ว ทางค่อนข้างโหดนะ โอ้สายไฟเลี้ยวมันขาดนี่หวะ นี่เราถึงกับต้องยกกันชนไว้แล้ว เราจะยกกันชนไว้เลยนะเพราะว่ามัน ทางมันโหดจัดครับ อ่ะ <laughs> มาแล้วพี่โม อ๋อ อ๋อได้รีเรื่องแบบนี้
หน่อยไข่
<coughs> ต้องเอาดินแห้งมาใส่ครับ เดี๋ยวสะอาดแต่ไอ้นี่แบบพอดแรพอดเลยเนี่ยนะ ขึ้น
เราถ้าปีแพ้หมดละ ได้ระเบิด
เออเจี๊ยบอร์โตทายแตก
ที่ซัลไปอย่างไร
มาแล้วครับ <laughs> ซื้อทรายครับ มาเจอตาอาร์ตอยู่บ่อทรายพอดีครับ เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย อ่ะ ทำการดันดากันแล้วครับเจอมันมันลื่นนะมันลื่นมันลื่นมันเลยตกคืน เออ ไปอีกไปอีก โอ้เรียบร้อยครับ อ๋อลืมเจแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะรอให้เขาทำทางเสร็จก่อนนะ เราทำทางใหม่ ไม่งั้นเรามาไม่ได้เนี่ย เราอยู่บ่อทรายที่สตึกครับ รับยามเช้านี้ เจอช็อตเด็ดเลยครับ ลองอาร์ตแกโชว์ช็อตเด็ดให้ดู <laughs> ของเราจะรอดไหมนี่ดินข้างล่างมันเปียกนะ กับพี่ ซูมิโตโม่ครับ เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูของเราว่าเราจะรอดไหม โอ้เรียบร้อยแล้วครับ นึกว่าจะไม่รอด ไปสำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องสจดัมซิ่งให้ด้วยครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ